สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เรากลับมาพบเจอกันอีกแล้วนะครับ พบเจอกันวันนี้นะครับผมมีเมนู
ยำข้าวทอดแหนมสดวันนี้มากินผัก เอาผักมาทั้งสวนเลยคุณผู้ชมวันนี้เยอะมาก
ครับ อันนี้แหนมสดๆคุณผู้ชม
แหนมตุ้ม
แหนมตุ้มครับลองชิมว่าอร่อยหรือเปล่ายำมาเนี่ย
ชิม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  โอ้โหพี่เกมใส่แหนมเยอะมากเลย
ใช้ช้อนเลยเหรอ เอาผักนี่ผักพลูเนี่ยมันคู่กัน
ฮะ ช้อนดิ ช้อน
นี่เด้อ นี่เลยเด้อ
เปรี้ยวแล้ว
นี่คุณผู้ชม ใส่แหนมเยอะๆครับผม มาใครอยากกินผักอะไรลุยครับ ผักสลัดผัก ใบ
ใบชะพู
ชะพู ไหนช้อนพี่
ทำให้พร้อม
อย่างนี้ดีกว่ามั้ง
โอ้โหใส่ถั่วด้วย
นี่คุณผู้ชม กลมกล่อม
มันถั่วด้วย
ใช่ครับ
นี่อันนี้ เป็นผักอีกอันนึงที่ผมชอบมาก ใบพลูใบพลู โอ้ย ไม่เอา อันนี้ก็เผ็ดแล้ว
มันไม่หอมเลยถ้าไม่กัดพริกอ่ะ
เอาเลย
ตรงข้างเราปลูกอะใบเบอเริ่มไม่เก็บมา อร่อยมากครับคุณผู้ชมไม่ได้กินนานนะผมเมนูนี้เป็นเมนูกับแกล้มนะเนี่ย
ใช่ใช่
<laughs>
มันจะออกเปรี้ยวๆ นี่ครับ เอาแหนมใส่ด้วย
มันถั่วนะ
ใช้ช้อนเถอะถ้าไม่ถนัด <laughs>
นี่ผักอะไรนนท์
เป็นสลัดเหมือนกันแต่ผมไม่รู้ว่าเป็นสลัดอะไรนะ
บอกว่าคนปลูกสลัดอยู่โรงเรียนคุณผู้ชมยังไม่รู้จักเลย
ผมปลูกแต่ไอ้สลัดคอสกับไอ้สลัดอันเนี้ย อันนี้ไม่เคยปลูกเลย
มันก็ต้องรู้ มันอยู่ในกลุ่มเดียว
ครูไม่เอามาให้ปลูกผมไม่รู้
มันอยู่ในกลุ่มเดียวกันเราต้องหาความรู้สิ
แต่นี่กรอบเนาะ
กรอบ
นี่กรอบกว่าเพื่อนเลย
เรียนเกษตรแต่ไม่รู้ ก็ไม่รู้ทำไงคุณผู้ชม
ไม่รู้ทุกอย่างไง
ไม่รู้สักอย่าง
ถ้าผมรู้ทุกอย่างผมจะไปเรียนทำไม
เรียนจนจบม.6 แล้ว ยังไม่รู้อะไรเลยคุณผู้ชม
ปลูกผักมา3 ปีอ่ะ
ปลูกมา3 ปีไม่เคยได้กินสักต้น
เฮ้ยผมเอามาให้กินอยู่แล้วน่ะ
คะน้าถุงหนึ่ง
อร่อย
คะน้าแบบ
อวบเลยอ่ะวันนั้นอ่ะ
ก้านก็แข็งใบก็ไม่ค่อยจะมี
กินเป็นเมี่ยงเลย
ขอพริกหน่อย
แกงอ่ะ
แหนมหมู นี่
มีถั่ว เป็นเม็ดเลยอ่ะ
นอนเจอพริกไหม พริกไหมก่อน
นี่ไง
ไม่เอาพริก น่ะ
เอาไหมเนี่ย
อันนี้มันจะหอม อันนี้สลัดอะไรนนท์
ฮะ เขาเรียกไอ้สลัดโล
โลกี่บาท
<laughs> ขายเป็นช่อ
ช่อกี่บาท
ช่อ10 บาท20 บาท
ก็
แล้วแต่ความใหญ่
เราทำเคยทำได้กี่ช่อ
แต่ปูนี่ถ้าใหญ่ๆเลยผมขาย20เลยนะ
แล้วมีโอกาสได้ใหญ่ๆไหม
อุ้ยได้ขายบ่อยอยู่
ว้า
ใช่
ไม่เคยได้เห็นคุณผู้ชมไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่
อ๋อจริงๆ เอาไปขายมันได้กำไรมากกว่าเราเอามากินไงคือต่อยอดไง ขายเสร็จเราได้เงินแล้วเราก็เอามาปลูกอีกให้มันเยอะขึ้น หลักเกษตร <laughs> ถูกไหม
หลักเกษตร น่าจะมากลับมาบ้านนะมาจากช่อสองช่อมากินเนาะคุณผู้ชมเนาะไม่มี
ฮะ ไม่ได้ไม่ได้เราต้องปลูก เอากำไร เอากำไรดีกว่ากิน
เก็บมาขายพี่ก็ได้เอา
อ๋อ ซื้อเหรอ
อยากเห็น
โอ้น้องเราไปถ่ายคลิปเนี่ยเนาะ
อยากเห็น
แต่สลัดเดี๋ยวมันโตเร็วมากเลยนะ เดือนเดียวได้ขายปะ
พี่ไม่อยากจะคุย
เอาโอ้คุยกันอ่ะ คุยให้ผมได้กินนิดนึงอ่ะ
ผักไฮโดรโปนิกเนี่ย
อืม
ใช้สระไอใช้
ไฮโดรโปนิกโอ้ยังไม่ถูกเลย
เออ <laughs> ใช้ปุ๋ย A ปุ๋ย B แค่นั้น
อ๋อ
ไม่ได้ยากเลยปุ๋ยละลายน้ำ
เดี๋ยวนี้เขาปลูกแบบลอยแล้วนะลอยน้ำนะ
ก็ลอยน้ำไม่ใช่ดินไง
โฟมอ่ะ ใช่
ก็ไฮโปอ่ะ
ไฮโดรโปนิก ไฮโป
ก็พูดฮะไอ้แกล้งพูดผิดไงผู้ชมว่ามันจะรู้จริงหรือเปล่า
อ๋ออ๋อให้ผมทักอ๋อก็รู้นี่ไง
เออ อืม
ขี้หมกแอนไอ อันนี้คาบหมูอ่ะพี่เกม
ใช่ ฮะ กินเยอะ ได้โตเขาบ้าง
นอน
อ้าว
นอน
ได้เฮงมาทางกอ
เดี๋ยวก็ไปล้างผมตกใจมาเป็นตัวเลยอ่ะ
ไหน
นู่น
จับมา
เดี๋ยวล้างก่อน
นอนตัวเล็กนิดเดียวคุณผู้ชม
อุ้ยล้างแล้วทำไมมันมีอ่ะ
กินเถอะ
ไม่เอาอ่ะ เดี๋ยวไปล้าง
นอนตัวนิดเดียวคุณจะกลัว
กลัวจริง
อยู่กับนอนนั่นมาตลอด
อ๋อ
ไม่กลัวอีก ยังไม่ชินเหรอ
ไม่มี ไม่มี อืม
แห้งจริง
ชอบแหนมอ่ะ เยี่ยวดี อ๋อ
คนนี้ยังกลัวนอน
ผมนี่แหละ
พริกอันนี้หมดแล้วเหรอ
หมดแล้วพี่เกมกินหมดแล้ว
พริกขั่ว ไม่มีแล้ว
โอ้โหป้อนเหลวเลย
มดผักมาปอย
กินนี่คือแบบ กินแซ่บอะ
วันนี้ไม่ค่อยหนาวมั้งพี่ว่า
หนาวนะ
ร้อน
มันหนาวตอนเช้า แต่ว่าตอนบ่ายไม่ค่อยหนาวว่าวันนี้แดดออก ถั่วเยอะมากอะ อย่า
นั่นมันอย่างหน้าน้ำเขาวะ
ฮะบุเบียงดอกนี่ ผมดูอ่ะ
ให้หมด
รู้จักว่าเต็มอ่ะ ดูอ่ะ โอ้โห ปัดโท ของเธอ
หมดแล้ว
กวาดมา โอ้ยเหลือแหนม3อันไม่เกม
เอาพอดีอะ
เลือดอะ
แมลงเนี่ย
เหมาะเลยอันเนี้ย
<laughs> เดี๋ยวให้ทุกคนครึ่ง น่ามีฟ้องไหม ไปวันนี้ก็หมดแล้วก็ขอตัวลาคุณผู้ชมไปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับผมฝากคุณผู้ชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกับพวกเราเนี่ยนะครับและพบเจอกันในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ แซ่บหลาย